ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นท่ามกลางป่าทึบหมอกหนาเริ่มปกคลุมไปทั่วทุกสรรพสิ่ง ยกเว้นสิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์ที่กำลังจะเผชิญหน้ากัน เมื่อแสงจันทร์ฉายส่องร่างของชายผู้หนึ่งให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวนั้นคือมนุษย์หมาป่า เสียงหอนที่ดังสถานไปทั่วป่าบ่งบอกถึงการล่าในค่ำคืนนี้ อีกฟากหนึ่งแดร็คคูล่าผู้เฝ้ารอตลอดศตวรรษเขาคือราชาแห่งรัตติกาล เฝ้ามองจากปราสาทอันลึกลับและเย็นเยียบ ในค่ำคืนที่มืดมิดนี้ทั้งสองได้เผชิญหน้ากันครั้งแรก สายตาของทั้งสองบ่งบอกถึงความโกรธเกรี้ยวและการเตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยความโหดร้าย มนุษย์หมาป่ากระโจนด้วยความเร็วที่เหนือมนุษย์ แต่แดร็คคูล่าไวเกินกว่าจะถูกโจมตี ทั้งสองมีพลังที่แตกต่างกันแต่เท่าเทียมในความน่าสะพรึงกลัว แดร็คคูล่าหลอกล่อมนุษย์หมาป่าเข้าสู่ปราสาทอันลึกลับ ความมืดกับดักที่ซ่อนอยู่ทุกซอกมุมรอคอยให้มนุษย์หมาป่าตกหลุมพราง ทุกย่างก้าวภายในปราสาทเต็มไปด้วยความอันตราย แต่มนุษย์หมาป่าไม่เกรงกลัว เพราะเลือดนักล่าที่ไหลเวียนในกายของมันผลักดันให้มันก้าวต่อไป ในที่สุดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็มาถึง มนุษย์หมาป่าพุ่งเข้าโจมตีด้วยพลังที่เหนือธรรมชาติ แต่แดร็คคูล่าแปรเปลี่ยนเป็นฝูงค้างคาวหลบหลีกการโจมตีอย่างง่ายดาย แต่ในจังหวะนั้นแดร็คคูล่ากลับกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้งเพื่อลงมือโจมตีด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ แสงจันทร์สะท้อนบนดาบเงินอันแหลมคมในมือของเขา เสียงปะทะของทั้งสองดังสนั่นไปทั่วป่า พลังของสัตว์ป่าปะทะกับพลังของปีศาจอมตะการต่อสู้ที่ไม่มีวันยุติลงง่ายๆ แต่เมื่อแสงแรกของวันสาดส่องมาทั้งสองต่างแยกย้ายและหายลับไปในเงามืด เมื่อยามอรุณรุ่งปรากฏ แดร็คคูล่าหายลับไปในปราสาท มนุษย์หมาป่าก็หายไปในป่าใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าการต่อสู้นี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใดแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ค่ำคืนแห่งความสยองขวัญนนี้จะกลับมาอีกครั้งเมื่อดวงจันทร์เต็มดวงขึ้นใหม่ การต่อสู้ระหว่างมนุษย์หมาป่าและแดร็คคูล่า คือการปะทะของพลังแห่งความมืดที่ไม่มีวันจบสิ้น พวกมันทั้งสองเฝ้ารอและเตรียมพร้อม เมื่อคืนถัดไปมาถึงการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งก็จะเริ่มต้นอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป